ติดตามตามเพจเฟซบุ๊กเซียงอึ่งเที่ยวเลยแชนแนล วันนี้มาเฮ็ดโรงทาน เฮ็ดโรงทานวัดหลวงพ่อขันตีครับผม จากกลุ่มงานวิสัญญี
โรงพยาบาล
โรงพยาบาลเลย
วันนี้นำอาหารอะไรมาคะดีเจ
ข้าวลอดซองแซ่บแซ่บพี่น้อง โอ้ย แซ่บคักแซ่บแน่
ผัดหมี่
ผัดหมี่อยู่ไหนอะ ผัดหมี่อะ
นี่
เอาผัดหมี่สิ หมี่ซั่วค่ะ หมี่ซั่วค่ะ หมี่ซั่ว หมี่ซั่วค่ะ แซ่บแซ่บ ถ้าบ่ได้กินจะฟ้าวตาย <laughs> ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ สาธุครับ สาธุครับ มา มาเอาครับผม มาเอาครับผม ข้าวลอดซอง ข้าวลอดซองกับหมี่ซั่ว ข้าวลอดซองกับหมี่ซั่วครับ หมี่ซั่วกับข้าวลอดซอง เออ อันนี้แม่นอีหยังอีกเนี่ยป้า
ไข่ตุ๋น
ไข่ตุ๋นค่ะ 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 ไม่ใช่ไข่ต้มค่ะ ไข่ตุ๋นค่ะ ตุ๋นค่ะ ไม่ได้ต้มไข่ค่ะ จัดซะก่อน ขนมก็มีน้อง ขนมขายดีดี เด็กน้อยเวินวันเวินวัน เหมาต้องรู้ ลางคนเหมาต้องไล่เสีย <laughs> เอาแล้วเอาอีก พัสดุที่บรรจุใส่เป็นพัสดุที่อีหยังก็
ย่อยสลายได้
ย่อยสลายครับผม
ไม่เป็นพิษต่อ
ไม่เป็นพิษต่อสิ่งแวดล้อม ไม่ก่อให้เกิดสารมะเร็งครับผม ปลอดภัย เป็นวัตถุที่ทำมาจากชานอ้อยครับผม จักแม่นบ่แม่นบุเข้ากันเว้าไป
เพราะว่ามาจากโรงพยาบาลเลยค่ะ
เราเน้นความปลอดภัยครับผม ตะเกียบเป็นตะเกียบที่ทำมาจากไม้ไผ่พลาง อายุ 3 ปีขึ้นไปเราถึงทำครับผม
ย่อยสลาย ย่อยสลายได้นะคะ ไม่เป็นพิษต่อสิ่งแวดล้อม
ตอนนี้เรากำลังสร้างภาพครับผม อันนี้เป็นแผนกวิสัญญีครับ
ของได้ดีวะ
อลิโตนตากล้องบ่ได้ถ่ายหนำหมู
ไม่ เราก็ให้คนอื่นไง เดี๋ยว
น้องมีซั่ว มีซั่ว เออ เสียดายโพดติ แล้วมันมีแต่มี
ใส่หน้ามันเด้
เอาผ้ากำ เอาผ้ากำ
เอาหน้ามันใส่เด้อาย
เอาหน้าหน่อย อย่าเอาแต่เรเดียสหลาย อันหน้าหน่อย
ไปกองอยู่ข้างหลังก่อนลูก ทางก้นกับบ้าน
เอาใส่แพ็คให้ผมหน่อย
คือดีฮะเนาะ เฮ็ดให้เมียกินอยู่บ้านก็กินเนาะ
หมี่ซั่วครับ หมี่ซั่ว หมี่ซั่วครับผม หมี่ซั่วจากวิสัญญี แซ่บแซ่บกว่านี้นะ อีหลี บ่แม่นเว้า บ่แม่นเว้าเล่นก็ กินแล้วจะอายุยืนยาว เพราะเราทานเส้นมาแล้วมันจะยาว อายุจะยืนยาวครับผม คนทานก็อายุยืนยาว คนมารับบริจาคทานก็อายุยืนยาว เพราะไม่ได้ทานหมี่ซั่ว
คนหายเหรอคะ
คนถ่ายก็อายุยืน
คนหาย
คนหาย คนกรอกเนี่ยเหรอ
ใช่ คนแพ็คสินค้า
ขนมกอกก็อายุยืนยาวค่ะ ทานน้ำอัดลมจากวังสะพุงครับผม โอ้ เด็กน้อยผู้บ่าวน้อยใจบุญแต่ว่าเนาะ มาเฮ็ดโรงทานครับผม แจกน้ำอัดลม นักเรียนจากโรงเรียนมูลมังหลวงปู่ซอบ บึนบัน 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 โอ้ หลายเก่ง หลายเก่งพี่น้อง เบิ่งโรงทานอื่นอีก ทานจากไหนเนาะ นี่โรงทาน ทานหยังครับผม โรงทานข้าวผัดครับ ข้าวผัดครับผม ข้าวผัดร้อนๆ ครับ ข้าวผัดร้อนๆ เด็กน้อยกำลังหิวข้าวพุ้นนะ บึนบัน บึนบัน ยามมื้อแลงพอดีเนาะ จังหลายจังพี่น้อง มุมนี้ผัดไทยครับ ผัดไทย ผัดไทยจากก้างปลาครับ ผัดไทยจากบ้านก้างปลา <laughs> แจกกะบ่ทันละ หลายจัง หลายจังพี่น้อง มุมนี้เป็นลอดช่อง ลอดช่องจากวิสัญญีโรงพยาบาลเลยครับผม ลอดช่องจากวิสัญญีพร้อมขนมนะครับ นะ โอ้ นักเรียนหลายจัง หลบ หลบรถ หลบ หลบรถนะครับ หลบรถครับผม หลบรถ หลบรถนะลูก ผัดไทยร้อนๆ จากกระทะเลยนะครับผม ผัดที่นี่ บรรจุที่นี่ครับ แพ็คที่นี่ ทานที่นี่นะ ผัดใหม่ๆ ครับ ผัดใหม่ๆ ผัดไทย ผัดใหม่ๆ สุดยอดครับผม ทีมงานเพิ่นมาหลายเก่งพุ้นนะ นักเรียนมาหลาย